รีวิว iPhone สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าใช้ไหม iPhone สิบเอ็ด หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้องหลังอะสวยมากเวลาถ่ายรูปออกมา หน้าจอ Liquid Retina ครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ เป็นระบบสแกนหน้าแล้วจำเริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบสี่ ครับ ร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง แบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมใช้ดีมากรุ่นนี้ตั้งแต่ซ่อมมานะครับ เจอปัญหาก็คือจอแตก แบตเสื่อม จอขึ้นเป็นขีดดำ เกิดจากการตก และที่สำคัญรุ่นเนี้ย มือหนึ่งในช็อป Apple ครับ ยังมีขายอยู่นะ ส่วนมือสองราคาก็ไม่แรงมากครับ อยู่หมื่นต้นๆ หกสิบสี่ จิก ไม่ถึงหมื่นก็มี รุ่นพวกเนี้ย เวลาเช็คมือสองครับ ถ้าเครื่องโดนเปลี่ยนอะไรมา หรือว่าเครื่องซ่อมมา มันจะมีฟ้องขึ้นแจ้งเตือน เปลี่ยนจอมาก็จะมีจอแจ้งเตือนว่าชิ้นส่วนไม่รู้จักอัพ iOS สิบเจ็ด ได้ผมว่ายังเก็บไว้ใช้อยู่นะลองไปหาเล่นดูครับ iPhone สิบเอ็ด น่าใช้มาก